สวัสดีค่ะนักศึกษาในรายวิชาทักษะการเรียนรู้นะคะ วันนี้ครูก็จะมาพูดถึง เรื่องการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ แหล่งเรียนรู้ การจัดการความรู้แล้วก็การคิดเป็นนะคะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ การเรียนรู้ การเรียนรู้เนี่ยเกิดขึ้นได้หลากหลายรูปแบบ โดยสามารถแบ่งออกเป็นสี่รูปแบบด้วยกัน โดยแบบแรกนะคะ การเรียนรู้โดยบังเอิญ การเรียนรู้แบบนี้เกิดขึ้นโดยบังเอิญไม่ได้เกิดจากความตั้งใจรูปแบบที่สองก็คือการเรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นการเรียนรู้ด้วยความตั้งใจของผู้เรียน ซึ่งมีความปรารถนาที่จะรู้ในเรื่องนั้นๆ ผู้เรียนจึงหาวิธีการคิดการเรียนด้วยวิธีต่างๆ หลังจากนั้นก็จะมีการประเมินการเรียนรู้ด้วยตนเอง จะเป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่ทวีความสำคัญขึ้นมากขึ้นในยุคโลกาภิวัตน์ บุคคลซึ่งสามารถปรับตนเองให้ตามทันความก้าวหน้าของโลกโดยใช้อุปกรณ์ยุคใหม่ได้ก็จะทำให้คนบุคคลนั้นเป็นคนที่มีคุณค่าประสบความสำเร็จได้อย่างดี รูปแบบที่สามเป็นการเรียนรู้โดยกลุ่ม เป็นการเรียนรู้แบบที่เกิดจากการที่ผู้เรียนรวมกลุ่มกันแล้วเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาบรรยายให้กับสมาชิก ทำให้สมาชิกมีความรู้เรื่องที่วิทยากรพูด รูปแบบที่สี่คือการเรียนรู้จากสถาบันการศึกษาเป็นการเรียนรู้แบบเป็นทางการ มีหลักสูตร มีการประเมินผล มีระเบียบการเข้าศึกษาที่ชัดเจน ผู้เรียนต้องปฏิบัติตามระเบียบที่กำหนด เมื่อปฏิบัติครบถ้วนตามเกณฑ์ที่กำหนดก็จะได้รับปริญญาหรือประกาศนียบัตร การเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ย ความหมายของเขาก็คือกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนริเริ่มการเรียนรู้ด้วยตนเองตามความสนใจ ตามความต้องการและความถนัด มีเป้าหมาย รู้จักแสวงหาแหล่งทรัพยากรของการเรียนรู้ เลือกใช้วิธีการเรียนรู้จนถึงการประเมินความก้าวหน้าของการเรียนรู้ของตนเอง โดยจะดำเนินการด้วยตนเองหรือขอความร่วมมือจากผู้อื่นด้วยก็ได้ ซึ่งผู้เรียนจะต้องมีความรับผิดชอบและเป็นผู้ควบคุมการเรียนของตนเองด้วยนั่นเองค่ะ แนวคิดพื้นฐานของการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยมีพื้นฐานความคิดมาจากทฤษฎีของกลุ่มมนุษยนิยมนะคะ ซึ่งเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีธรรมชาติที่เป็นคนดี มีเสรีภาพและมีความเป็นตัวของตัวเอง สามารถหาทางเลือกของตนเอง มีศักยภาพและสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างไม่มีขีดจำกัด รวมทั้งมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งการเรียนด้วยตนเองก่อให้เกิดผลทางบวกต่อการเรียน การเรียนรู้ด้วยตนเองมีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง บุคคลที่เรียนรู้ด้วยการริเริ่มของตนเอง จะเรียนได้มากกว่า ดีกว่า มีความตั้งใจ มีจุดมุ่งหมายและมีแรงจูงใจที่สูงกว่า สามารถนำประโยชน์จากการเรียนรู้ไปใช้ได้ดีกว่าและยาวนานกว่าคนที่เรียนโดยเป็นเพียงผู้รับหรือรอรับการถ่ายทอดจากครู ก็คือตัวเขาเนี่ยอยากเรียนด้วยตัวของเขาเอง มีแรงจูงใจในการเรียนค่อนข้างสูง เขาก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าคนที่รอเป็นผู้เรียนเพียงอย่างเดียวนะคะ แบบที่สองก็คือการเรียนรู้ด้วยตนเองที่สอดคล้องกับพัฒนาการทางจิตวิทยา และกระบวนการทางธรรมชาติ ทำให้บุคคลมีทิศทางของการบรรลุนิติภาวะจากลักษณะหนึ่งไปสู่อีกลักษณะหนึ่ง คือเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยเป็นธรรมชาติของเด็กที่จะต้องพึ่งพิงผู้อื่น ต้องการผู้ปกครองให้ปกป้องเลี้ยงดู แล้วก็ตัดสินใจแทนเด็กๆ แต่เมื่อเติบโตขึ้นเขาก็จะมีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาตนเองไปสู่ความอิสระที่ไม่ต้องพึ่งพิงคนอื่น ไม่ต้องพึ่งพิงผู้ปกครอง ครู และก็ผู้อื่น การพัฒนาเป็นไปในสภาพที่มีความเพิ่มความเป็นตัวของตัวเอง สาม นะคะ การเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยทำให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นลักษณะที่สอดคล้องกับพัฒนาการใหม่ๆทางการศึกษา เช่นหลักสูตร ห้องเรียนแบบเปิด ศูนย์บริการวิชาการ การศึกษาอย่างอิสระ มหาวิทยาลัยเปิด ล้วนเน้นให้ผู้เรียนรับผิดชอบการเรียนรู้เอง ซึ่งความรับผิดชอบเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การเรียนรู้ด้วยตนเองประสบความสำเร็จค่ะ สี่ การเรียนรู้ด้วยตนเองทำให้มนุษย์อยู่รอด สามารถปรับตัวให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่เกิดขึ้นเสมอ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องศึกษาการเรียนรู้ด้วยตนเอง และเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดชีวิต ประโยชน์จากการเรียนรู้ด้วยตนเองก็คือ เป็นคุณลักษณะที่สำคัญต่อการดำเนินชีวิตที่มีประสิทธิภาพ ช่วยให้ผู้เรียนมีความตั้งใจและมีแรงจูงใจสูง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความยืดหยุ่นมากขึ้น มีการปรับพฤติกรรม การทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ รู้จักเหตุผล รู้จักคิดวิเคราะห์ ปรับและประยุกต์ใช้วิธีการแก้ปัญหาของตนเอง จัดการกับปัญหาได้ดีขึ้น และสามารถนำประโยชน์ของการเรียนรู้ไปใช้ได้ดี และยาวนานขึ้น ทำให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียน นี่คือประโยชน์ของการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ รูปแบบของการเรียนรู้ด้วยตนเอง รูปแบบที่หนึ่งก็คือ การใช้โครงการเรียน Learning Project การเขียนโครงการเรียนนั้น ผู้เรียนต้องสามารถปฏิบัติงานที่กำหนด วินิจฉัยความช่วยเหลือที่ตนต้องการ และทำให้ได้มาซึ่งความช่วยเหลือที่ต้องการ สามารถเลือกแหล่งทรัพยากรการเรียน วิเคราะห์และวางแผนโครงการเรียนทั้งหมด รวมทั้งสามารถประเมินความก้าวหน้าของการเรียนได้ สอง การทำสัญญาการเรียนรู้ Learning Contract นะคะ เป็นข้อตกลงระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน ในลักษณะการสอนรายบุคคลที่ทำให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัยในตนเอง เป็นตัวของตัวเองให้มาก โดยการให้สำรวจและค้นหาความสนใจที่แท้จริงของตนเอง และให้ผู้เรียนเลือกเรียนตามความสนใจ รูปแบบที่สาม เป็นการเรียนแบบตัวต่อตัว การเรียนรู้ด้วยรูปแบบนี้ก็จะทำให้ผู้เรียนจะทำงานเป็นคู่ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกซึ่งกันและกันในการทำงาน ก็คือจับคู่การเรียนแบบตัวต่อตัว สี่ การเรียนแบบร่วมมือในกลุ่ม เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ที่ต่างคนต่างนำมาแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยอาจจะช่วยชี้นำเพื่อนได้ ห้า การทำบันทึกการเรียนนะคะ ก็เป็นการบันทึกข้อมูล ความคิด ความรู้สึก ความคาดหวัง เรื่องราวต่างๆที่ได้เรียนรู้ได้พัฒนาหรือเกิดขึ้น หก เป็นรูปแบบการจัดช่วงเวลาสำหรับสรุปสิ่งที่เรียนรู้ เนื่องจากการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ย ผู้เรียนได้เรียนรู้และเผชิญกับปัญหาต่างๆด้วยตนเอง จึงต้องมีช่วงเวลาสำหรับสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้มา โดยให้ผู้สอนเนี่ยเป็นผู้นำกระบวนการนะคะ เจ็ด การสร้างห้องสมุดของตนเอง หมายถึงการรวบรวมรายชื่อข้อมูล แหล่งทรัพยากรการเรียนต่างๆ เช่น รายชื่อบุคคล สถาบัน หนังสือ รายงานการประชุม ฝึกอบรม สื่อการเรียนต่างๆ สถานที่ หรือประวัติบุคคลที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ และตรงกับความสนใจเพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าต่อไป ข้อที่แปดเนี่ยเป็นรูปแบบของการหาแหล่งทรัพยากรการเรียนในชุมชน เช่น การสนทนากับผู้รู้ผู้ชำนาญในอาชีพต่างๆ หรือป้ายประกาศตามสถานที่ต่างๆ เป็นต้น แหล่งทรัพยากรการเรียนเหล่านี้จะเป็นแหล่งสำคัญในการค้นคว้า ซึ่งมีผลต่อการเรียนด้วยตนเองเป็นอย่างมาก ความหมายของแหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้หมายถึงบริเวณ ศูนย์รวม บ่อเกิด แห่ง หรือที่ที่มีสาระเนื้อหาเป็นข้อมูลเป็นความรู้ ตรงนี้คือนิยามของแหล่งเรียนรู้นะคะ ความหมายแล้วก็นิยามของแหล่งเรียนรู้ ประเภทของแหล่งเรียนรู้ หนึ่ง แหล่งเรียนรู้ประเภทบุคคล ได้แก่บุคคลที่มีความรู้ความสามารถด้านต่างๆ ที่สามารถถ่ายทอดความรู้ด้วยรูปแบบต่างๆ สอง แหล่งเรียนรู้ประเภทธรรมชาติ เช่น ดิน น้ำ อากาศ พืช สัตว์ ต้นไม้ แร่ธาตุ ทรัพยากรธรรมชาติ สาม แหล่งเรียนรู้ประเภทวัสดุและสถานที่ เช่น ห้องสมุด ศาสนสถาน ศูนย์การเรียน พิพิธภัณฑ์ สี่ แหล่งเรียนรู้ประเภทสื่อ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อโสตต่างๆนะคะ ห้า แหล่งเรียนรู้ประเภทเทคนิค เป็นการประดิษฐ์คิดค้น ได้แก่สิ่งที่แสดงถึงความก้าวหน้าทางนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีด้านต่างๆ หก แหล่งเรียนรู้ประเภทกิจกรรม เช่น การรณรงค์ป้องกันยาเสพติด การส่งเสริมการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย การรณรงค์ความปลอดภัยของเด็กและสตรีในท้องถิ่น